รื่องของมลพิษทางกลิ่น จากโรงงานยางพารา ซึ่งอุดรธานีของเรานั้นน่ะเมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้วเนี่ยเรามีโรงงานยางพาราใหญ่มาก 2 แห่งนะคะมาตั้งอยู่ใกล้กันเลยติดกันเลยค่ะที่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า ช่วงที่โรงงานดำเนินการผลิตอะค่ะ ในช่วงของการรับซื้อยางแปรรูปนะยางก้อนนะคะยางก้อนถ้วยหรือขี้ยางค่ะจากเกษตรกรยางสวนยางพารามาเนี่ยจะเอามากองไว้ก่อนเนาะข้างนอกเนาะ แล้วกองเนี่ยมันเป็นจำนวนประมาณเป็น หลายพันตันนะคะ แล้วก็กลิ่นที่เกิดขึ้นจากการหมักหมมเนื่องจากว่าเวลาที่เกษตรกรใช้การผลิตยางเนี่ยเมื่อกรีดน้ำยางแล้วเนี่ยจะเติมกรดซัลฟูริกลงไปเพื่อให้ยางมันจับแข็งตัวนะคะแล้วก็ถอดออกมาเพื่อจะแกะออกมาแล้วก็ไปขายที่ลานรับซื้อยางแล้วก็ส่งต่อให้กับ ผู้ขนส่งที่มีคนกลางเข้าไปรับซื้อหรือพ่อค้าคนกลางแล้วส่งเข้ากลับให้กับโรงงานอุดรธานีเรามีโรงงานยางพาราทั้งหมด6โรงด้วยกันแต่โรงเนี้ย2โรงเนี้ยมีกำลังการผลิตใหญ่ที่สุดในโลก ปริมาณการผลิตเพราะฉะนั้นกองยางที่มันมาสต็อกยางเนี่ยมันถึงเป็นกองมหึมาที่สูงมากแล้วก็มีกลิ่นที่เหม็นเนื่องจากว่าการใช้กรดซัลฟูริกเนี่ยเมื่อมันมีการกระทบกับโปรตีนในตัวเนื้อยางก็ดีเนี่ยค่ะมันทำให้เกิดการหมักหมมเป็นสาร ที่มีกลิ่นเหม็นเนาะซึ่งในเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ปฏิกิริยาทางเคมีซึ่งกลิ่นเหม็นเนี่ยมีความรุนแรงมากขนาดที่ว่าถ้าเราเข้าไปในบริเวณนั้นออกมากลิ่นก็ยังติดกลับไปบ้านซักก็ยังไม่ออกเลยนะคะทีนี้ชาวบ้านในแวดล้อมนั้นที่ได้รับผลกระทบจริงๆเนี่ย ในรัศมีเริ่มต้นที่ได้รับผลกระทบประมาณ500 เมตรนะคะ100 เมตร หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบหนักๆเนี่ยมีทั้งหมด3หมู่บ้านด้วยกันก็คือบ้านโกยนะคะบ้าน โกยบ้านจำปาแล้วก็บ้านโนนสะอาด ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ใกล้บริเวณโรงงานยางพารามาก แล้วเขาก็มีปัญหากับสุขภาพมาโดยตลอด7 ปีก็คือเรื่องของ ระบบทางเดินหายใจนะคะการที่ เป็นภูมิแพ้นะคะเป็นผื่นนะคะแล้วก็บางคนก็มีปัญหาการสูญเสียการดมกลิ่นไปเลยเนื่องจากว่ามันโดนกลิ่นที่มันมีความแรงเนี่ยเกินกว่ามาตรฐานที่กำหนดแต่ช่วงระยะเวลาที่ได้พบผลกระทบมากที่สุดเนี่ยจะเป็นช่วงกลางคืนซึ่งมีเขาจะผลิตกลางคืนด้วยแล้วต่อมาช่วงเช้าเช้ามืด เป็นเรื่องทิศทางลมด้วยหมู่บ้านที่3หมู่บ้านนี้พอดีอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะมากัดจากโรงงานซึ่งเป็นช่วงที่ ฤดูหนาวจะรับกลิ่นมากเป็นพิเศษเนื่องจากลมพายุที่พัดมาทางทิศ จากตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ แต่ว่าในช่วงที่มีลมที่พัดมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะกลิ่นจะไกลถึงประมาณ5 กิโลเมตรถึง10 กิโลเมตรเข้ามาถึง บายพาสของเมืองอุดรธานีเลยซึ่งหมู่บ้านจัดสรรมันก็จะได้กลิ่นด้วยหรือว่าหมู่บ้านทางด้านอื่นที่ลมพัดไปนะคะแต่อันนั้นก็ยังไม่ได้เป็นครั้งคราวเนาะแต่หมู่บ้าน3หมู่บ้านนี้เป็นอะไรที่หนักมาก ชาวบ้านหลายคนเนี่ย ต้องเข้ารับการรักษาสุขภาพ เนื่องจากว่าป่วยเรื้อรังเรื่องของระบบทางเดินหายใจเรื่องปอดอะไรพวกนี้นะคะกับการจากการที่กลิ่นใช่ไหมคะ แล้วก็ เป็นผื่นแดงในระบบทางเดินหายใจค่ะในปากด้วยในหลอดลมอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่ง ประเด็นนี้มันทำให้ชาวบ้านมีความทุกข์สุขภาพกายมีปัญหาแล้วไม่พอสุขภาพจิตเสียมากเลยมีความเครียดสะสม มีความรู้สึกว่าแบบ คือเหมือนไงอะท้อแท้อะอยากหนีอยากย้ายบ้าน แต่ความที่ตัวเองไม่ได้มีเงินเยอะ บอกขายก็ไม่มีใครซื้อที่ถูกมากเลยที่นั่น แต่ก็ไม่มีใครซื้อ เนื่องจากว่า คนก็ไม่อยากจะมาเสี่ยงกับโรงงานอีกเหมือนกัน แต่การแก้ปัญหาเนี่ยชาวบ้านร้องเรียนนะคะ ร้องเรียนตั้งแต่ปี 58 พอเริ่มร้องเรียนเนี่ยเขาก็ตั้งกลุ่มเขาใช้คำว่ากลุ่มรักหนองนาคำเพราะมันอยู่ตำบลหนองนาคำก็มีแกนนำของชุมชนของคุณครู เพราะดังนั้นในโรงเรียน3แห่ง โรงเรียนบ้านจำปาโนนสะอาด โรงเรียนหนองนาคำบ้านหนองนาคำโรงเรียนหนองใสบ้านหนองใสที่วันนี้เด็กๆมาเต้นนะคะ ได้รับผลกระทบจากกลิ่นนี้หมดเลยแต่นี้เนี่ยเด็กก็มีปัญหาว่าเรียนไม่รู้เรื่องเนื่องจากกลิ่นมันแรงมากนะครูเองเนี่ยบางทีลงจากรถมาก็อาเจียนเลย แล้วสอนไม่ได้ต้องพักอยู่2ชั่วโมงกว่าที่จะสามารถ กลับมาเป็นปกติแล้วพอที่จะสอนได้ ปิดหน้าต่างไงกลิ่นก็เข้านะคะกลิ่นมันไม่สามารถสกัดได้โดยเฉพาะกลางคืนซึ่งชาวบ้านอยากหลับนอนแต่โรงงานยังทำการผลิตอยู่ โดยการเอายางเข้าไปอบเป็นยางแท่งอะค่ะอบเป็นยางแท่ง กลิ่นมันก็จะออกมาตามปล่องที่ ปล่องควันนะคะที่ออกอะค่ะก็มีการพยายามที่จะแก้ไขปัญหาโดยเมื่อร้องเรียนไปแล้วเนี่ย จังหวัดเองก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เพื่อที่จะไป พูดคุยแล้วก็แก้ปัญหาร่วมกับชุมชน กับทางโรงงาน โรงงานก็พยายามอะค่ะแต่ว่ามันยังไม่สามารถเนื่องจากสต็อกยางมันปริมาณที่เยอะมาก แล้วมันกระบวนการของการปล่อยน้ำทิ้งน้ำเสียด้วย ซึ่งโรงงานเองก็มีปัญหาเรื่องระบบการ จำกัดการกำจัดบำบัดน้ำเสีย มันกระทบไปต่อถึงห้วยธรรมชาติที่ชาวบ้านเคยจับปูปลากุ้งหอยปูปลา มันหายหมดเลย เนื่องจากน้ำเสียที่ลงไปมันก็มีผลกระทบ มันเป็น เคมีสารเคมีใช่ไหมคะ